ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม จะมาทดสอบนะครับเป็นอุปกรณ์ ปรับแต่งภาพภาคจ่ายไฟนะครับเพื่อนๆก็คือ Input เนี่ย เข้า เป็นไฟ ดี ซี ธรรมดานะครับ มีขั้วบวกกับกราวด์นะครับ แต่ไฟออกเนี่ย จะมี บวกกราวด์แล้วก็ลบนะครับ นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการนำไฟบวกลบไปใช้งานนะครับแต่ว่าหม้อแปลงเนี่ยไม่มี center tap นะครับหรือว่ามีแต่อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ที่เป็นไฟ ดี ซี ธรรมดานะ ก็ถ้าใช้ตัวนี้จะเหมาะมากนะครับ สำหรับอุปกรณ์ก็โดยรวมนะครับถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะเพื่อนนะอันนี้สั่งจากต่างประเทศนะครับ เมืองนอกนะครับจีนนะครับ อุปกรณ์ข้างล่างครับ นี่ครับ เป็น เอส เอ็ม ดี นะครับ มี heat sink ให้เรียบร้อยนะครับ สั่งมาร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ นะ โอเคมีไฟบวกไฟมีไฟบวกไฟลบแล้วก็กราวด์เนาะ เดี๋ยวเรา อันนี้ผมต่อผ่านภาคจ่ายไฟที่ผมทำไว้เองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนี่ครับ อ่า นี่ครับสิบแปดโวลต์ ศูนย์ สิบแปดนะครับมี center tap นะเข้าไดโอดนี่นะ ออกมาเข้า C filter กราวด์นะครับ center tap มาลงกราวด์นะ ก็ ตัวนี้ เหมือนเดิมครับ บายพาสสัญญาณรบกวนลงกราวด์นะ แล้วก็ต่อไฟบวกลบออกมาเอ้ยไม่ใช่ไฟบวกกราวด์ออกมานะครับเข้าที่นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมจะเปิดสวิตช์นะครับ อืม นะครับเดี๋ยวลองดู <coughs> ปึ๊บเปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับ นี่ครับไฟติดแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ไฟ แอล อี ดี นะครับติดแล้วนะครับ ไฟแสดงสถานะ ทีนี้ <coughs> เรามาลองวัดไฟกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ปรับไฟสูงๆไว้ก่อนนะครับ หกร้อยเลย ย่านมิเตอร์หกร้อยเลยนะครับตัวนี้ ผมก็จะหนีบไว้ที่นี่นะครับ หนีบเป็นไฟ หนีบกาวไว้นะครับ ทีนี้เราลองวัดกันครับว่ามันจะได้ไฟเท่าไหร่ แปดสิบโวลต์นะครับ ลบแปดสิบสามนะครับ ก็จะมีไฟบวกไฟลบออกมาเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองปรับไฟกันดูนะครับว่า ตัวปรับไฟมันอยู่ด้านนี้นะเพื่อนนะ อ่าเดี๋ยวเอามิเตอร์ไว้ฝั่งนู้นแล้วกันนะ โยกอันนี้ไว้ฝั่งนี้นี่ครับ ไฟ บวกตัวปรับมันอยู่นี่เพื่อน ตัวปรับอยู่นี่ ลองหมุน อันนี้คือลดไฟนะเพื่อนนะ มันจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับรอบๆข้างนะครับอันนี้ปรับไฟลดลงเรื่อยๆนะครับ นี่เราปรับขึ้นลองปรับขึ้นดูเนาะ โอ้น่าจะได้ไฟสูงพอสมควรแหละ ได้เท่าไหร่เนี่ย ไม่ปรับเยอะดีกว่า แต่ในสเปคเขาบอกว่าได้ถึงสามร้อยกว่าโวลต์เลยนะเพื่อนนะ นะครับ แต่ผมจะไม่ปรับเยอะนะ เอาสักร้อยโวลต์แล้วกัน อืมร้อยโวลต์ อืม อันนี้ก็จะได้ประมาณร้อยเจ็ด บวก ลบ เก้าบวกลบเก้านะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะด้วยนะ นะครับถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ สำหรับเครื่องเสียงนะ แต่ผมยังไม่ไม่ได้ลองนะเพื่อนนะถ้าเพื่อนๆเอ่ออยากจะลองก็ลองซื้อมาได้ครับไม่แพงครับร้อยกว่าบาทนะครับเอามาลองเทสดูกับเครื่องเสียงที่ต้องการไฟบวกลบกราวด์นะ นะครับถ้าเกิดไฟเรามีอยู่แล้วนะเราก็ เอามา ใครไม่อยากพันหม้อแปลงไม่อยากซื้อหม้อแปลงใหม่มันแพงใช่ไหม แต่กระแสน่าจะได้ประมาณห้าแอมป์นะเพื่อนนะเนี่ยในสเปคกันบอกไว้ว่าห้าแอมป์นะเอาพุทอะแม็กซ์แม็กสูงสุดละห้าแอมป์นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ มาลองทดสอบให้เพื่อนๆดูเท่านี้นะ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาว่า เราสามารถแปลงไฟ บวกกราวด์เนี่ยมาเป็นบวกกราวด์ลบได้ไหมนะครับ ผมเคยตอบไปแล้วว่าผมไม่แนะนำนะแต่ว่าอุปกรณ์ตัวเนี้ย ก็พอจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะ นะครับก็ไปลองเทสกันดูแล้วกันนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหมได้จริงไหมสำหรับเครื่องเสียงนะแต่ผมว่ามันน่าจะได้นะครับมันได้แหละ แต่ว่าเราอย่าไปจ่ายไฟให้มันสูงมากนะครับ นะ จ่ายไฟให้น้อยๆนะครับ โอเคครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตเนี่ยผมจะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ